ดีจ้าทุกคนวันนี้มาทำกาแฟปั่นคาปูชิโน่ยามเช้านะจ๊ะ ตอนนี้ก็ใส่นมผงไปแล้ว เราก็จะใส่น้ำเชื่อมจ้า 15 ml ก็พอ ต่อด้วยผงกาแฟคาปูชิโน่นะจ๊ะนี่จ้ะหอมหอมมากทุกคนหอมมาก เราจะใส่สี่ช้อนชานะ เข้มข้น เพิ่มความเข้มข้นเลย เป็นกาแฟเช้าที่เข้มข้นนะจ๊ะทุกคน น้ำร้อนจ้า เราจะทำประมาณที่ 150 ml โอเคจ้า จ้า เราก็จะได้กาแฟหอมหอมหอมแล้วจ้านำไปปั่นได้เลยจ้า พร้อมปั่นจ้า ใส่ไข่มุกด้วยนะจ๊ะ นี่จ้าแก้ว16ออนนะจ๊ะเป็น เราก็ปั่นเสร็จแล้วเราก็เท คาปูชิโน่ปั่นยามเช้าจ้า จ้าเราก็ได้กาแฟกินแล้วจ้ายามเช้าของเรา ไข่มุกอยู่ข้างล่างนะจ๊ะ คาปูชิโน่ปั่นไข่มุกยามเช้าจ้าทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย